It ain't your rainbow.
ใครเข้าทันไม่คือไม่โคตรเก่งอ่ะ โอ้โห ดูดิ ทุกคน ใครเข้าทันบ้างเนี่ย โอ้โห ใครเข้าไม่ทันไม่เป็นไรครับ โอ้พวกเองเข้าทันกันได้ไงวะ โคตรเก่งเลย นะฮะ เข้าทัน ผมเข้าไม่ทัน เข้าไม่ทันไม่เป็นไรครับ หาเพื่อนเล่นในเซิร์ฟวีได้ครับ หาเซิร์ฟเล่นในเซิร์ฟวีได้ครับ ผมทัน ผมที่คนที่ได้มาละ โอ้โห ได้มาละอีก ยังเข้าห้องทันอีก โอ้โห โคตรเก่งเลยฮะ เยี่ยมเลยฮะ โอ้โห นะ ขอผู้กล้าโล่หน่อย จัดไปฮะ เอางี้ 70 ไลค์แจก Star Pass กับผู้กล้าโล่ 70 ไลค์ใน YouTube แจก Star Pass กับผู้กล้าโล่ สองอย่างไปเลย แล้วกัน คนดูบอกว่าอยากให้ผมแจก แจกเอาดิ ก็มาดิ เอาอีกแล้ว นะฮะ เอาเลยฮะ เต็มที่ 40,000 เองเหรอ พี่มาละ หมดแล้วเหรอ ใช่เหรอ จัดไปครับ มาละแบ็กแมนเรามีแจกทุกวันนะฮะ เพียงแค่กดติดตามไว้นะฮะ กดติดตามไว้นะทุกคนนะ โอเคไหม อันต้า Star Pass แรกมาละพี่ได้ไหมครับ ได้ครับ กดติดตาม กดไลค์ยัง กดไลค์ยัง กดหัวใจยัง กดหัวใจยัง เคาะหน้าจอยัง นะฮะ ไม่เคาะหน้าจอไม่ได้ ไม่รู้นะจ๊ะ แต่ตอนนี้ขอลงตัวก่อน ตอนนี้ขอลง เกลือไม่มีอยู่จริงครับ เซิร์ฟวีไม่มีเกลือนะครับ น้องชาย นะฮะ พี่ครับ ผมขอมาแล้วได้ไหมครับ รอแจกนะครับ รอกิจกรรมต่อไปนะครับ กิจกรรมเราจะวนไปเรื่อยๆนะทุกคนต่อไปนะ 70 ไลค์นะ เราจะแจก Star Pass กับพุก้าโลนะฮะ 70 ไลค์เราจะแจก Star Pass กับพุก้าโลนะฮะ โอเคมุ้ย โอเคมุ้ย ผม FC ใหม่นะครับ โอเคครับ เกินไปนะ นะฮะ พี่ครับผมอยากได้มาละ รอแจกนะครับ น้อง3ทีนะ นะฮะ พี่ครับ ผมเองที่ได้มาละ เป็นไงครับ แหม ดวงดีจริงๆนะฮะ ยินดีด้วยครับ เห็นไหม เล่นเซิร์ฟบีกับพี่ได้แต่ตัวดีๆ เห็นไหม ยินดีเล่นกับคนอื่นไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่านะ <laughs> ผมขอไม่กี่ชั่วโมงเล่นนะ ไม่กี่ชั่วโมงเอง ไม่รู้ครับ ไม่รู้อะ แฟนคลับนะ นะฮะ โอเคนะ ก่อนอื่นเลยนะฮะ รายการเรานะ หรือ stream เรานะ ต้องตามคอนเซปต์นะ ต้องตามคอนเซปต์ เกิดการกินข้าวไปด้วย เล่นเกมไปด้วยนะจ๊ะ ขออนุญาตไปกินข้าวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมมาแป๊บหนึ่งนะครับ มาแล้วลูกจ้าโกโกวาที่หนูอยากได้อุ้ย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  ไปเอาข้าวมาไปเอาข้าวมานะครับ สวัสดีครับ62ไลค์แล้วว่ะชิบหายแล้วจะได้แจก Star Pass อีกแล้ว ชิบหายแล้ว สงสัยจะได้แจก Star Pass จริงๆว่ะคนดู นะฮะ จริงนะนี่ทำ bug อีกแล้วนะ สวัสดีครับกินผมให้โค้ดไหนว่าโค้ดอะไรเหรอ สวัสดีครับ โค้ดผมแจกไปแล้วนะผมอัดคลิปแจกไปแล้วนะครับโค้ดผมอัดคลิปแจกไปแล้วนะไปดูได้เลยครับแป๊บนึงนะ เสียง ใช่เหรอ จะแจกอีกแล้วเหรอโอ้ตายละ ตายแล้วนะฮะผมอ่านแชทไม่ทันเลยอ่ะผมขอ Star Pass ครับได้ครับ โอ้ยเสียวไม่ต้องกดไลค์แล้วทุกคนไม่ต้องกดไลค์แล้วนะพอแล้วนะพอแล้วนะผมไม่อยากแจก <laughs> มาช้าแต่มานะ นะฮะ สวัสดีครับพี่ว่าไงครับ นั่นกล่าวผม ก็อูโน่กลับไปแล้วนะ ใช่เหรอติดตามแล้วครับได้ครับน้องชาย เข้าบัวเล่นเกมมาด้วยฮะ ช่องนี้ช่องเดียวในประเทศไทยนะครับแล้วช่องนี้ช่องเดียวในโลกด้วยนะ ใช่ครับเราต้องกินข้าวด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเกินไปนะ นี่ทุกคนไม่ธรรมดา พี่ครับผมขอพุกก้าโลดหนะครับอิ้วได้ครับได้ครับ นะฮะอยากกดไลค์แล้วอย่ากดไลค์ไม่ต้องกดไลค์นะเดี๋ยวได้แจกตัวนะอยากกดไลค์นะ ถ้ากดปุ๊บนี่ผมได้แจกตัวจริงๆนะ อะไรอ่ะผมขอมาร้านหน่อยได้ไหมครับได้ครับ ผมถึง story เดียวกับพี่เลยคนเดียวจะได้จะทันไหมพี่ทันครับน้องชาย ทันครับน้องชายเล่นคนเดียวก็ผ่านแล้วนะเอาอูริวไปก็ผ่านแล้วครับน้องชาย ขอเลยนะผมยังได้มาละผมขอนะครับรอแจกนะครับน้องชาย เซิร์ฟบีอยู่ครับเซิร์ฟบีอยู่ใน YouTube ครับเซิร์ฟบีอยู่ใน YouTube ครับขอกินข้าวก่อนนะ ขอกินข้าวก่อนขอกินข้าวก่อน กินข้าวก่อนนะทุกคนกินข้าวก่อนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอยู่เซิร์ฟด้านหน้าของพี่ด้วยมีคนเอาตัวให้ผมด้วยจริงไหม สุดยอด พี่เล่นจบแล้วผมจะได้ Star Pass กลับมาละของพี่ตอนนี้ Star Pass มาละของผมตอนนี้นะฮะมีแค่ตัวเดียวนะครับ จะรอเล่น ID หลักนะครับค่อยมา trade กันนะครับ ตู้แซดอัพเต็ม damage 41,000เองเหรอโหทำไมน้อยจังเลยอ่ะ ตัวกากอ่ะ แบบกินข้าวเปล่าใช่เองรู้ได้ไงอ่ะเองก็เก่งเนาะ ใช่ครับ ขอเล่นด้วยครับมาเลยครับ เซิร์ฟอยู่ในเซิร์ฟวีอยู่ใน YouTube ครับ เซิร์ฟวีอยู่ใน YouTube ครับ พี่กันเกลือแลกกับนี่ได้ไหมครับยังไม่ได้ครับน้องชายนะครับผมมีตัวเดียวเองนะครับ โปรเจกต์ต้องเติมครับ ผมขอ Star Pass ได้ไหมครับได้ครับน้องชายนะครับผมไปกดติดตามในหาเทพแบงค์แบงค์นะครับผมขอไปติดตามหาเทพแบงค์แบงค์นะ ไม่ต้องกดครับไลค์ไม่ต้องกดครับ เดี๋ยวได้แจกครับเดี๋ยวได้แจกครับ เกินเบอร์นะ มาแล้วมาแล้วสวัสดีครับ แบ็คแมนกับเกียร์กี่วะ ไม่รู้ครับไม่รู้ครับ เซิร์ฟอยู่ที่ยูทูบครับใช่ใช่ใช่น้องน้องช่วยบอกคนดูหน่อยครับผมกินข้าวอยู่นะครับ อืม อืมอืม ผมอ่ะ <laughs> เกินเบอร์เนี่ยนี่เกินเบอร์นะ ผมเลเวล9 197โอ้โหเก่งเกิน อร่อยไหมครับอร่อยครับจ๋าอร่อยครับหนูพี่จ๋าไม่มาทักผมเลยนะ ได้ครับผมไม่ได้เพิ่มนะผมไม่ได้เพิ่มนะ หัวล้อหัวล้อ หัวล้อเฉยพี่จ๋าหัวล้อเฉย วันนี้ว่างเหรอครับวันนี้ว่างเหรอถึงมาดูผมได้ ขอดูตู้ X หน่อยครับนี่ไงข้างบนอ่ะข้างบนพี่อ่ะเห็นปะ เฮ้ยเดี๋ยว70ไลค์แล้วว่ะ ชิบหายแล้ว ชิบหายกันหมดแล้ว70ไลค์ก็ชิบหายกันหมดแล้วไปเข้าเซิร์ฟวี เข้าเซิร์ฟวีครับ เข้าเซิร์ฟวีไปเดี๋ยวไปเอา Star Pass กับผู้กาโลไปนะครับ